ตรงนะครับ เป็นเฉียงนะครับจะ เกือบตรงนะครับ หันนี่นะครับจับจุดเห็นไหมครับ นี่เกือบตรงนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงทางร้านยินดีรับซื้อเหรียญละ 5,000 บาทนะครับ ทางร้านยินดีรับซื้อ 5,000 บาทแต่นี่ยังไม่ตรงนะครับแต่ยังไม่ตรงผมยินดีรับซื้อนะครับ ไม่ต่ำกว่า 2,000 นะครับ 1,500 บาทถึง1เกือบ 2,000 เลยครับ นะครับพระเศียรเกือบจะตรงนะครับแต่ยังไม่ตรงนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย ทางร้านยินดีรับซื้อนะครับ 2,000 บาท ดูตามสภาพของเหรียญนะครับเหรียญนี้ผม ซื้อมาไม่เท่าไหร่นะครับ เลยนำมาเสนอให้ลูกค้าหรือพี่ๆเพื่อนๆดูนะครับเหรียญนี้ ผิด ปกตินะครับบล็อกผิดปกติ ดูนะครับบล็อกผิดปกตินะครับ การบล็อกผิดพลาดนะครับ หันดูนะครับ หันให้ดูนะครับช้าๆนะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับไม่ตรงนะครับเห็นไหมเกือบตรงแต่ยังไม่ตรงนะครับถ้าเหรียญปกติจะกลับกันนะครับเหรียญปกติไม่รับนะครับ เหรียญปกติจะกลับกันนะครับ แต่เหรียญแบบนี้รับนะครับทางร้านยินดีรับซื้อนะครับ ถ้าพระเศียรตรงนะครับทางร้านยินดีรับซื้อสวยๆเลยนะครับ 5,000 บาทนะครับสูงสุด เป็นพระเศียรตรงนะครับ อันนี้พระเศียรเอียงนิดนึงนะครับ25 สตางค์ ปีพศนะครับพศ2เดี๋ยวพศ2500นะครับ 2500 นะครับ นี่ครับอันนี้เหรียญยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับทางร้านรับซื้อนะครับถ้าตรงๆเลยนะครับ 5,000 บาทนะครับ พระเศียรตรงนะครับอันนี้เกือบตรงนะครับแต่ยังไม่ตรงเห็นไหมครับ เนี่ยแค่นี้ก็ 2,000 บาทแล้วครับ เหรียญแบบนี้นะครับเนี่ยเกือบตรงนะครับแต่ไม่ตรงนะครับนี่อันเนี้ยนี่อันนี้ 2,000 บาทนะครับ เกือบตรงนะครับนิดเดียวเอง เห็นไหม นิดเดียวเองไหมครับเนี่ย ถ้าตรง 5,000 บาทนะครับยินดีรับซื้อนะครับทางร้าน กรุณาสังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับเนี่ยผมจะให้ดูนะครับเอาตรงๆเลยครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมครับ ตรงเลยไหมครับเกือบตรงนะครับเหรียญนี้ 2,000 นะครับ เกือบตรงแต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงเลยนะครับตรงกันเลยนะครับ เนี่ยตรง รับเลยนะครับเหรียญละ 5,000 บาทนะครับถ้าใครมีนะครับพศนี้นะครับ2เหรียญ25 สตางค์นะครับพศ2500นะครับ2,500นะครับเรียกง่ายๆ 2,500 นะครับยินดีรับซื้อนะครับ สังเกตเหรียญนะครับกรุณาสังเกตเหรียญก่อนใช้เนี่ยอันนี้รับไปแล้ว 2,000 นะครับ เหรียญอย่างนี้แบบนี้นะครับ 2,000 ถ้าใครมีนะครับแต่ถ้าตรงเลยครับ 5,000 บาทรับเงินไปเลยครับ ตรงนะครับกรุณาต้องเป็นตรงนะครับ 5,000 บาทถ้าเฉียงอย่างนี้เกือบจะตรงนะครับทางร้านรับซื้อ 2,000 บาทนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญปกติยังไม่รับนะครับ ปกติไม่รับนะครับดูให้ดีๆนะครับปกติไม่รับนะครับ จะกลับกันนะครับแบบกลับกันไม่รับนะครับ รับเฉพาะเหรียญแบบนี้นะครับพระเศียรตรง เนี่ยเกือบตรงนะครับอันนี้เหรียญนี้เกือบตรงแต่ไม่ตรงนะครับเห็นไหมเกือบตรงเห็นไหม เฉียงนิดเดียวเองครับ เหลือนิดเดียวเองเกือบตรงเหรียญนี้ นะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ยินดีรับซื้อ 2,000 บาทนะครับถ้าตรงเลยนะครับถ้าตรงกันเลยนะครับ ยินดีรับซื้อ 5,000 บาทนะครับ สวัสดีครับ